การหาผลลบที่มีการกระจาย ป.3 ตัวอย่างที่ 1 60,000 ลบด้วย 45,381 เขียนวิธีทำลบในแนวตั้งแบบนี้นะคะ จากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่าในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพัน ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบนะคะ ดังนั้นเราจะกระจายจากหลักหมื่นไปให้นะคะ ในหลักหมื่นมีอยู่ 60,000 กระจายไป 10,000 ก็จะเหลือ 50,000 10,000 เมื่อกระจายไปในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 10 พันนะคะ ต่อไปในหลักพันกระจายไปให้หลักร้อย 1,000 ดังนั้นในหลักพันจะเหลือ 9,000 ในหลักร้อยเมื่อกระจายมา 1,000 1,000 มีค่าเท่ากับ 10 ร้อย หลักร้อยจะได้เป็น 10 นะคะ ต่อไปกระจายจากหลักร้อยไปให้หลักสิบ 100 ก็จะเหลือ 900 นะคะ ในหลักสิบเมื่อกระจายมา 100 100 เท่ากับ 10 สิบ ในหลักสิบก็จะได้เป็น 10 นะคะ ต่อไปกระจายจากหลักสิบไปให้หลักหน่วย 1 สิบ ดังนั้นในหลักสิบจะเหลือ 9 และในหลักหน่วยจะเป็น 10 นะคะ ตอนนี้เด็กๆจะเห็นว่าทุกหลักตัวตั้งมีค่ามากกว่าตัวลบแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลบในหลักหน่วย ในหลักหน่วย 10 ลบ 1 เหลือ 9 ในหลักสิบ 9 ลบ 8 เหลือ 1 ในหลักร้อย 9 ลบ 3 เหลือ 6 ในหลักพัน 9 ลบ 5 เหลือ 4 ในหลักหมื่น 5 ลบ 4 เหลือ 1 ดังนั้น 60,000 ลบด้วย 45,381 ได้เท่ากับ 14,619 คำตอบคือ 14,619 ต่อไปตัวอย่างที่ 2 50,020 ลบด้วย 13,992 เขียนวิธีทำโดยเขียนตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ และจากโจทย์ข้อนี้ เราจะเห็นว่าในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพัน ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบนะคะ ดังนั้นเราจะต้องกระจายมาให้ทุกหลักสามารถลบได้นะคะ โดยครูจะเริ่มกระจายที่หลักสิบก่อนนะคะ เพราะว่าในหลักสิบมีอยู่2 สิบ กระจายไปให้หลักหน่วย 1 สิบ ในหลักสิบก็จะเหลือ 1 ในหลักหน่วยเมื่อกระจายมา1 สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 หน่วยนะคะ ต่อไปเราจะกระจายหลักหมื่นมาให้หลักพัน ในหลักหมื่นมี 50,000 กระจายมา 10,000 ก็จะเหลือ 40,000 นะคะ ในหลักพันหลังจากที่กระจายมาแล้ว 10,000 จะได้เท่ากับ 10,000 หลังจากนั้นกระจายหลักพันไปให้หลักร้อย 1,000 ในหลักพันก็จะเหลือ 9 ในหลักร้อยก็จะเท่ากับ 10 ร้อยนะคะ ต่อไปกระจายจากหลักร้อยไปให้หลักสิบ 100 ในหลักร้อยก็จะเหลือ 900 ในหลักสิบมีอยู่แล้ว 1 สิบ เมื่อกระจายมา 100 100 เท่ากับ 10 10 รวมกับอีก 1 ก็จะได้เป็น 11 10 นะคะ ตอนนี้ทุกหลักตัวตั้งมีค่ามากกว่าตัวลบแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลบในหลักหน่วย ในหลักหน่วย 10 ลบ 2 เหลือ 8 ในหลักสิบ 11 ลบ 9 เหลือ 2 ในหลักร้อย 9 ลบ 9 เหลือ 0 ในหลักพัน 9 ลบ 3 เหลือ 6 ในหลักหมื่น 4 ลบ 1 เหลือ 3 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือ 36,028 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 45,006 ลบด้วย 18,377 ในข้อนี้ ตัวตั้งในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน มีค่าน้อยกว่าตัวลบใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มกระจายจากหลักพันมานะคะ ในหลักพันมีอยู่ 5,000 กระจายไป 1 จะเหลือ 4,000 นะคะ ในหลักร้อยเมื่อหลักพันกระจายมาให้ ก็จะได้เท่ากับ 10 ร้อย ต่อไปหลักร้อยกระจายไปให้หลักสิบ 100 ในหลักร้อยก็จะเหลือ 900 นะคะ ในหลักสิบก็จะเท่ากับ 10 10 ต่อไปกระจายหลักสิบไปให้หลักหน่วย 1 10 ดังนั้นในหลักสิบก็จะเหลือ 9 ในหลักหน่วยมีอยู่แล้ว 6 หน่วย กระจายมา 1 10 เท่ากับ 10 หน่วยใช่ไหมคะ บวกกับอีก 6 ก็จะได้เป็น 16 หน่วย ตอนนี้ในหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ตัวตั้งมีค่ามากกว่าตัวลบนะคะ แต่ในหลักพัน 4 ยังน้อยกว่า 8 ดังนั้นเราต้องกระจายจากหลักหมื่นมาให้หลักพันนะคะ มีอยู่ 40,000 กระจายไป 10,000 เหลือ 30,000 ในหลักพันมีอยู่แล้ว 4,000 กระจายมา 10,000 10,000 เท่ากับ 10,000 บวกอีก 4 เป็น 14,000 นะคะ เรามาลบในหลักหน่วยกันค่ะ 16 ลบ 7 เหลือ 9 ในหลัก 10 9 ลบ 7 เหลือ 2 ในหลักร้อย 9 ลบ 3 เหลือ 6 ในหลักพัน 14 ลบ 8 เหลือ 6 ในหลักหมื่น 3 ลบ 1 เหลือ 2 ดังนั้น 45,006 ลบด้วย 18,377 ได้เท่ากับ 26,629 คำตอบคือ 26,629 ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 4 กันนะคะ 100,000 ลบด้วย 52,436 ในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งมีถึง 6 หลักเลยนะคะ ส่วนตัวลบมี 5 หลัก ดังนั้นถ้าเราจะเขียนลบในแนวตั้ง จะต้องเขียนตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ และนักเรียนจะเห็นว่าในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราจะทำยังไงดีคะ เราจะกระจายเลข 1 ที่อยู่ในหลักแสนไปให้นะคะ เลข 1 เมื่อกระจายไปในหลักหมื่นก็จะเหลือ 0 100,000 เท่ากับ 10 หมื่น ดังนั้นในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 10 ต่อไปหลักหมื่นกระจายไปให้หลักพัน 10,000 นะคะ ก็จะเหลือ 90,000 10,000 เท่ากับ 10 พัน ดังนั้นในหลักพันจะได้เท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปในหลักพันกระจายไปให้หลักร้อย 1,000 ก็จะเหลือ 9,000 1,000 เท่ากับ 10 ร้อย ดังนั้นในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ หลักร้อยกระจายไปให้หลักสิบ 100 ดังนั้นในหลักร้อยจะเหลือ 9 ในหลักสิบเมื่อกระจายมา 100 100 เท่ากับ 10 10 ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปกระจายหลักสิบไปให้หลักหน่วย 1 10 ก็จะเหลือ 9 1 10 เท่ากับ 10 หน่วย ดังนั้นในหลักหน่วยจะได้เท่ากับ 10 ค่ะ เริ่มลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ 10 ลบ 6 เหลือ 4 9 ลบ 3 เหลือ 6 9 ลบ 4 เหลือ 5 9 ลบ 2 เหลือ 7 9 ลบ 5 เหลือ 4 ดังนั้น 100,000 ลบด้วย 52,436 ได้เท่ากับ 47,564 ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ 100,000 ลบด้วย 71,980 เขียนแสดงวิธีทำแบบนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันต้องเขียนให้ตรงกัน ตอนนี้นักเรียนจะเห็นว่า ในหลักหน่วย 0 ลบ 0 ได้ใช่ไหมคะ ส่วนหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราจะต้องกระจายหลักแสนมาให้นะคะ ในหลักแสนมีอยู่ 100,000 กระจายไปก็จะเหลือ 0 ในหลักหมื่นได้เท่ากับ 10 หมื่นนะคะ ในหลักหมื่นกระจายไปให้หลักพัน ก็จะเหลือ 90,000 ในหลักพันได้เท่ากับ 10 พัน ในหลักพันกระจายไปให้หลักร้อย 1,000 ก็จะเหลือ 9,000 ในหลักร้อย ได้เท่ากับ 10 ร้อยนะคะ ในหลักร้อยกระจายไปให้หลักสิบ 100 ก็จะเหลือ 900 และในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ เรามาเริ่มลบในหลักหน่วยค่ะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 ในหลักสิบ 10 ลบ 8 เหลือ 2 ในหลักร้อย 9 ลบ 9 เหลือ 0 ในหลักพัน 9 ลบ 1 เหลือ 8 ในหลักหมื่น 9 ลบ 7 เหลือ 2 ดังนั้น 100,000 ลบด้วย 71,980 ได้เท่ากับ 28,020 คำตอบคือ 28,020